สวัสดีตอนเช้าอันเขียวสดใสของ นักเทรดคริปโตทุกท่านนะครับ หลังจากเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ โจไบเดนเนี่ย ได้ออกข่าวมาให้ผู้บริการหรือว่าโบรกเกอร์เนี่ยรายงานความเคลื่อนไหวของตัวธุรกรรมคริปโตนะครับ ไปยังหน่วยงานจัดเก็บภาษีของสหรัฐนะครับ รวมถึงนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าธุรกิจนะครับ ที่ได้รับผลตอบแทนจากคริปโต เป็นจำนวนมากกว่า 10,000 ดอลลาร์นะครับ หรือก็ประมาณ 330,000 บาทนะครับ ต้องรายงานภาษีไปยัง สรรพากรสหรัฐนะครับ ราคาของตัว บิทคอยน์นะครับ ก็ได้ทำการร่วงนะครับ จากประมาณ 66,000 นะครับ ร่วงลงไป 10,000 เหรียญหรือว่าประมาณ 300,000 บาทนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เมื่อดูจาก ชาร์ตของ Bitkub นะครับ ก็จะสังเกตว่า เหรียญทุกตัวนะครับ เป็นสีเขียวหมดนะครับ ยกเว้นตัวมาน่ากับตัวแซนนะครับ เพราะว่ามาน่ากับแซนเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมาน่าแซนนี่ขึ้นมา 30-40% กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาย่อของมาน่ากับแซนนะครับ จะเป็นขาขึ้นของเหรียญตัวอื่นบ้างนะครับ จะสังเกตว่าเขียวหมด เกือบทุกตัวเลยนะครับ ในวันนี้ก็มาดูที่หน้าคอย 360 นะครับ เพื่อดูว่าเหรียญตัวไหนขึ้นลงบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ 80-90% จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ สีเขียวมองแล้วสบายตานะครับ โอเค มาดูตัว Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin หลังจากที่ขึ้นสูงไปถึง 69,000 เหรียญนะครับ แล้วได้ร่วงมาประมาณ 14,000 เหรียญนะครับ เหลือประมาณ 55,000 56,000 นะครับ ตอนนี้ก็ ราคาก็ได้ทำการกลับตัวนะครับ ในกราฟราย day นะครับ จะสังเกตว่าตัว Sto RSI นะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยด้านล่างนี้นะครับกำลังตัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตัว Sto RSI กำลังจะตัดขึ้นนะครับ ถือเป็นแนวโน้มในการเข้าซื้อที่ดีนะครับสำหรับ Bitcoin ในวันนี้นะครับ ถ้าใครจะเข้าซื้อก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับ ถ้าตาม indicator บอกไว้อย่างนั้นนะครับ ตัว CTC Action Zone ในรายวันนะครับ ยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ ก็คือยังแนะนำให้ขาย แต่ส่วนตัวผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะกลับตัวเป็นสีน้ำเงินก็คือ เปลี่ยนสถานะเป็นแนะนำให้ซื้อได้แล้วนะครับ มาดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะฮะ โอเค ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตว่า ตัว MACD นะครับ ผมจะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมMACD กำลังตัดขึ้นนะครับ MACD กำลังตัดขึ้นมาประมาณ 4 แท่งได้แล้วนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่แนะนำให้เข้าซื้อได้นะครับ โอเค มาดูตัวแนวรับแนวต้านของ Bitcoin กันบ้างนะครับ ที่ 54,000นะครับ ราคาไม่ได้เด้งลงถึงนะครับ ราคาเด้งลงมาแค่ประมาณ 55,000 แล้วก็ ขึ้นไปต่อนะครับ ก็ลุ้นเบรกแนวต้านที่ประมาณ 60,000 เหรียญนะครับ แล้วพุ่งไปต่อนะครับสำหรับตัว Bitcoin ในวันนี้ ถ้าจะเข้าก็ ให้แบ่งไม้ไว้หน่อยนะครับ สามารถเข้าตอนนี้ได้แล้วก็แบ่งไม้ย่อยนะครับ เป็นอยู่ที่ประมาณ 56,000 ถึง 55,000 ก็ดีนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ Bitcoin ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ